วันจันทร์นะครับวันจันทร์ตอนเย็น
สูตรการอบรมกตต53 นะครับ ปี 2564 อันดับแรกขอเรียนเชิญ ท่านประธานกตตรมอบของที่ระลึกให้กับข้าราชการตำรวจ
อย่าพยายาม เพราะฉะนั้นใครผ่านมาก็คงต้องตรวจต้องเป่า ถ้าเป่าขึ้นแล้วเราก็ต้องจับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านประธาน
ก็ ขอแสดงความยินดีแล้วก็
สบาย น่าจะสบายเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นที่สามโคกนี่น่างานน่าจะเบากว่าที่ของ ในฐานะประธานกตตรก็ ขอแสดงความยินดีแทนคณะกรรมการกตตรของสภ.สามโคกทุกท่านนะครับเป็นตัวแทนก็ดีใจด้วยนะครับ อยู่ที่นี่มานาน10 กว่าปี 17 ปีแล้วปีนี้ ก็เห็น ทุกท่านที่ตำแหน่ง โดยเฉพาะที่เป็น นายตำรวจชั้นประทวนได้เลื่อนขึ้นเป็นสัญญาบัตรเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ครั้งนี้ผมรู้สึกประทับใจนะครับ แล้วก็ ดีใจมากๆแทนพวก ท่านทุกคนที่
ที่ได้รับการแต่งตั้งยศวันนี้ เพิ่มพูนความรู้จากสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนะครับให้ได้